โอเค ก็กราบสวัสดีครับ เล่นเกมในชีวิตนะฮะ เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า อาวุธที่เรา ได้จากดันกุญแจ เนี่ยผมลองตีให้มัน พังแล้ว มันพังแล้วมันไม่สลายเหมือนอาวุธทั่วไปนะฮะ มันจะเป็นแบบเนี้ย เราก็เพชรเนี้ย ผสมกับมัน เราก็จะได้มันคืนมา ตามที่ผมคิดไว้จริงๆด้วย จากที่ผมพูดไว้ คลิปที่แล้ว ก่อนหน้าคลิปที่ผมจะลงดันเนี่ยดันหน้าแมวเนี่ย คือเราเคลียร์ไปแล้ว ผมลองจะเข้าไปดูว่า ผมสงสัยเฉยๆว่ามัน ผมเคลียร์หรือยังไงอันนี้ผมเคลียร์แล้วผมก็เลยกด ทำ mark เป็นรูปมีดเอาไว้ แต่เนี้ยผมไม่ต้องมาหา ดันอันที่4ผมยังหาดันที่4ไม่เจอเลย ต้องเดินทางไปตามแผนที่เนี่ยแบบอย่างเงี้ย เราแผนที่ยังไม่เปิด เราต้องไปซื้อไอ้แผนที่กับไอ้เนี่ย ที่รูปมันคล้ายๆเหมือนหีบสมบัติ ที่ไอ้คนขายของบอลลูนแต่ว่าไม่ใช่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เหมือนมันพูดเกี่ยวกับแผนที่อะนะฮะ ก็ลองดูแล้วกัน เนี่ยผมไปในดันนี้มา ก็ลองใช้อาวุธที่มันให้มาตีให้มันพัง จริงๆอย่างผมคิดจริงด้วยว่า มันจะไม่สลายไป มันสามารถกลับมาอัปเดตใหม่ได้ คือใช้กับเพชรแดง1เม็ดแล้วก็ชิ้นส่วน1แต่ต้องเข้าไปในดันไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องดัน ไม่ต้องเป็นจำเป็นต้องดันพวกนี้ดันเล็กๆที่ตามพื้นที่เป็นรูลงไปได้ ไปให้สุดทางแล้วก็เอาของเนี่ยไปซ่อม เพราะที่นั่นมันเป็นที่คราฟโดยตรง นะฮะ ก็ ที่เข้ามานี่ก็คือผมเพิ่งออกจากดันนี้มา ผมเพิ่งออกจากดันหน้าแมวเนี่ย ดันหน้าแมวเนี่ย ก็คือ กุญแจตัวเนี้ย เราเคยเข้าไปแล้ว ก็ออกมาเราเก็บไอ้นี่มาแล้วผมต้องหาดันเนี้ยที่เป็นหน้าหมูป่าเนี่ย เพื่อเอา เนี่ยม้วนกระดาษแผนที่เนี่ย แล้วก็ผมมองดูแล้วเกมนี้เราน่าจะหาของเพื่อไป ซ่อมเรือเนี่ย เพราะเป็นเรือใหญ่มาก เอาไม้ เหมือนหน้าสามอะ ที่ผมบอกไปวูดสแลบอะนั่นแหละ แล้วก็ประมาณ 40-80 อันนะผมจำไม่ได้ แล้วไอ้ตะปูสีเงิน 40 อัน ตอนนี้ผมคราฟไปได้แค่ 25 อัน เมื่อย บอกตรงเมื่อย ทำเมื่อยอ่ะ ก็ เดี๋ยวคงต้อง กลับไปที่ ผม save ไว้คือผม save ไว้ตรงนี้ วิ่งไกลเลย เพื่อมาเอาแพ ออกเดินทางหาดันที่4ผมไม่เจอดัน4เลยแผนที่มันยังไม่เปิด สงสัยต้องไปซื้อแผนที่กับไอ้คน ขายของไอ้บอลลูนอ่ะเนี่ยโอ้โหอยู่นี่มัน เอ้ยเดี๋ยวหนึ่ง อันนี้ยังไม่สำรวจยังไม่มีผมยังไม่สำรวจ1 2โอเชโอเชโอเชเราเจอแล้ว ดัน4อยู่นี่ เดี๋ยวเราต้องเดินทางมานี่ ผมเคยมาแล้วผมทำบ้านเอาไว้ แต่ว่าก็หยุดการสำรวจไป เพราะตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อกุญแจ ตอนนี้มีกุญแจแล้ว เดี๋ยวจะเข้า ไป ก็จะเข้าไปซ่อมไอ้นี่ด้วยพอดีเลย ยังไงเดี๋ยว คลิปนี้สั้นหน่อยนะเพราะผมเพิ่งออกจากดันมา ดันนี้เราเข้าไปแล้ว ไม่มีอาวุธอะไรให้ เข้าไปสำรวจเฉยๆว่าสงสัยเฉยว่าเคลียร์ไปยัง คือเราเคลียร์ไปแล้ว นะครับ ก็ เดี๋ยวคอยดู ต่อไปว่าผมจะ เข้าดัน4เมื่อไหร่ติดตามผมแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะ mark รูปไอ้นี่เอาไว้ รูปเหมือน แฉลง คือเรา เหลือที่นี่ที่นึง ที่ต้องใช้กุญแจ พอดีเลยไอ้บอลลูนอยู่นี่พอดีเลย จะดูเหมือนกัน ถ้าลงดันเสร็จก็จะมุ่งไปทางในการ craft ไม้หน้าสามแล้วไอ้วูสแลตอะไรเนี่ย แล้วก็ตะปู ก็คงอีกหลายวันฮะ กว่าผมจะทำได้ครบตามจำนวนนั้น เพราะว่ามัน ต้องหาไม้เยอะฮะ ต้องทำตะปูอีก แล้วถึงเวลานั้นก็จะลงให้ดูเหมือนกันครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ